ทำการกดนอนตามปกติเลย เหตุผลที่ให้นอนนะครับ การนอนจะส่งผลดีนะครับ ต่อเรามากๆในกรณีที่เราจะจับสัตว์ เนื่องจากว่าสัตว์ที่อยู่รอบๆเรานะครับ บริเวณที่เรามองเห็นนะครับ ในจุดที่เรานอน มันจะทำนะครับ ค่าหิวให้สัตว์ตัวนั้นเหลือ0นะครับ โอเค นี่นะครับ มาดูกัน มาดูในส่วน กรณีที่เรานอนก่อนจับ เห็นปะน้องเห็นอะไรตรงนี้ไหมครับ ค่าหิวเหลือ0เลย ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรัก และก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับ กับเกม Ark Mobile ในหมวดลูกหมีระดับบูตอน ก็สำหรับวันนี้นะครับ พี่ทำคลิปนี้มาเพื่อน้องๆนะครับ ผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกม Ark Mobile หรือว่าน้องๆที่แบบเล่นมาสักพักแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้นะครับว่าเกม Ark Mobile มันมีเทคนิคที่ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถฟาร์มทรัพยากรได้ง่ายขึ้นยังไงนะฮะวันนี้พี่การก็เลยจะมาแบ่งปันเทคนิคเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นเกมยันแบบ สักกลางเกมนะครับ มาดูกันว่าพี่การจะแบ่งเทคนิคอะไรให้น้องๆบ้างนะครับ ถ้าเทคนิคที่พี่การแบ่งให้ยังแบบไม่ครบหรือว่าไม่พอนะครับ ถ้าเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆท่านใดมีเทคนิคที่มากกว่านี้ก็เม้นบอกได้เลยนะครับน้องๆ เอาละเดี๋ยวเราไปรับชมเทคนิคที่ 1 กันเลยนะครับสำหรับต้นเกมมีอะไรบ้างไปดูเลย เข้าสู่เทคนิคที่ 1 กันดีกว่าครับน้องๆ เริ่มแรกนะครับ เราก็จะเกิดมาถูกปะเลเวล1นะครับ พี่ก็จะแนะนำให้น้องๆนะครับ ลงถ้ำลาวาเลย ถามว่าถ้ำลาวาอยู่ตรงไหน ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ในแผนที่เลยนี่ ตรงที่น้องๆเห็นตัวละครของพี่ยืนอยู่เลยนะ ตรงริมชายหาดนี่เลยนะครับ ตรงนี้เลย นี่นี่นี่ตรงนี้เลยนะครับน้องๆ ก็ เลเวล1นะครับ เราเกิดลงมาเราจะไม่มีอาวุธนะครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตของเราก็คืออาวุธ แล้วอาวุธเราจะเอาที่ไหน เราก็จะเอาจาก artifact ดังนั้นเราก็จะมาลงถ้ำเอา artifact กันนะครับ ก็สำหรับไอ้ถ้ำลาวาตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กรณีที่น้องเป็นเลเวล1นะครับ พี่ก็แนะนำให้น้องเข้าไปเลยนะฮะ วิธีการเข้าถ้ำลาวานะครับ ตอนเลเวล1นะครับ ก็เข้าง่ายมากๆเลย เดี๋ยวพี่การจะเข้าให้ดูนะครับน้องๆ เอาละ เดี๋ยวเอาเนื้อเก็บก่อน วิธีการเข้าถ้ำลาวานะครับ ช่วงต้นเกมในกรณีที่เราไม่มีอะไรก็ให้น้องๆนะครับ วิ่งเข้าไปเลย นี่คือเทคนิคที่หนึ่งนะครับ ลงถ้ำลาวาต้นเกมเพื่อรับอาวุธ โอเค วิ่งเข้ามาเลยนะครับ เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับ ก็ให้น้องๆนะครับ กดไปที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไทที่ save ตรงนี้เลยครับ กดแบบนี้รัวๆเลยนะครับ สัก 2-3 รอบนะครับ แบบนี้เลย กดไทที่ save แล้วกดตรงนี้เลยนะครับจึ๊บ แล้วกดตรงนี้เลยโอเคปุ๊บ เมื่อกดไทที่ save นะครับ ให้น้องๆกดกากบาทได้เลยนะครับชึบ แล้วให้น้องๆวิ่งเข้าไปเลย เพราะการที่เรากดไทที่ save นะครับ จะทำให้ไดโนเสาร์ในถ้ำไม่เกิดนะครับ แต่มีข้อแม้น้องจะต้องกดนะครับในจุดที่ พี่การยืนเมื่อตะกี้นะครับ ถ้าจะเอาให้ชัวร์ก็กดในจุดที่พี่การยืนเมื่อตะกี้เลยนะครับ หลังจากนั้นน้องก็วิ่งเข้ามาเลยนะครับ ต่อให้น้องเลเวล1นะครับ น้องก็จะสามารถวิ่งเข้าถ้ำ ลาวาได้แบบชิวๆเลยนะครับน้องๆ โดยที่ไม่มีตัวอะไรเกิดมาทำร้ายน้องเลยนะครับน้องๆ ในกรณีที่ตัวละครของน้องอ่ะอยู่ในเลเวล1นะครับ น้องวิ่งมาถึงตรงนี้ ย้ำนะครับว่าวิ่งมาถึงตรงนี้ ตัวละครของน้องจะ stamina หมดนะครับ กรณีที่เลเวล1ก็ให้น้องๆนะครับ ออกเกมเข้าใหม่ ออกเกมเข้าใหม่นะครับ แบบนี้ กดออกเกมนะครับ แล้วก็กดเข้าใหม่ แบบนี้เลย เมื่อกดเข้าเกมนะครับ ค่าน้ำของน้องนะครับ จะเพิ่มขึ้นแล้วจะทำให้ stamina ของน้อง กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับน้องๆ แต่ก่อนจะเดินทางให้น้องๆกดไปที่กระเป๋าแล้วกดฟันเฟืองเหมือนเดิมและกดไทที่ save เหมือนเดิมครับ กดตรงนี้เหมือนเดิมเลย กดทำไมกดไม่ให้ไดโนเสาร์มันเกิดครับ หลังจากที่กดแล้วให้น้องๆเดินลงไปข้างล่างครับ ปีวแต่พี่การเลือกโดด <laughs> น้องก็เดิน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 มาก็ได้นะ แต่พี่การเลือกโดดแต่น้องอย่าโดดนะ เพราะตอนเลเวล1เลือดมันจะน้อยมากครับ ถ้ากดไทที่ save แบบนี้ไดโนเสาร์จะไม่มี เราจะสามารถวิ่งเข้ามาเอา artifact ไปได้แบบฟรีๆเลย แต่ถ้าน้องเล่นในโหมดรูปหมีระดับบูตอนก็จะง่ายกว่านั้นครับ เพราะว่าถ้าน้องเก็บ artifact ได้แล้ว น้องก็ฆ่าตัวตายได้เลยนะครับ artifact จะไม่หล่น แต่ถ้าน้องๆไม่ได้กดเล่นในโหมดรูปหมีนะครับ ก็ให้น้องๆนะครับ วิ่งออกไปทางเดิมนะครับ ถ้าหิวน้ำก็ให้พยายามไปให้ถึงในจุดเดิมที่พี่พาไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดออกเข้าใหม่แล้วก็กดไทที่ save ไดโนเสาร์ก็จะไม่เกิดแบบนี้เลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างถ้าน้องๆมีเลเวลเยอะแล้วนะครับ ที่สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้ก็แนะนำให้มาสร้างเตียงวางไว้นะครับ แบบนี้เนาะในถ้ำนะครับ ก็จะทำให้น้องนะครับ สามารถฆ่าตัวตายแล้วก็ปั๊ม artifact ได้เลยนะครับน้องๆนะแบบนี้เลยนะครับสำหรับคนที่เล่นโหมดรูปหมีก็ฆ่าตัวตายได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องวิ่งออกเหมือนพี่การเนาะก็ฆ่าตัวตายได้เลยนะครับ แล้วก็เอา artifact นะครับไปแลกแล้วก็ก่อนจะแลกนะครับ แนะนำให้น้องๆทำการ save ไว้ก่อนนะ เมื่อไปถึงที่เสาเขียว แล้วก็หรือว่าเสาแดงก็ได้นะให้น้องๆทำการ save เหตุผลที่ให้ save เพื่อที่จะรีหาสิ่งของนะครับใน artifact นะจะทำให้น้องได้อุปกรณ์นะครับ หรือว่าอาวุธที่ damage ดีๆ เอามาใช้ได้เลยนะครับน้องๆ นี่คือเทคนิคเอาชีวิตรอดช่วงต้นเกมนะครับไปเดี๋ยวไปดูเทคนิคที่ 2 การแลกอาวุธ ก็เทคนิคต่อไปก็คือเอ้ยอะไรเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าอะไรอ่ะยังไม่หมดอีกเหรอตายไปซะ <laughs> โอเค แล้วก็เทคนิคที่2นะครับคือการแลก artifact การแลก artifact นะครับน้องๆเมื่อน้องต้นเกมวิ่งมาถึงเสาเขียวหรือว่าเสาแดงเสาไหนก็ได้นะครับที่น้องๆสามารถไปถึงให้น้องๆทำการกดไปที่กระเป๋าแล้วกดไปที่ฟันเฟืองเหมือนเดิมเลยนะครับหลังจากนั้นให้น้องๆกดตรงนี้นะครับเพื่อทำการออกเกม แล้วกดตรงนี้นะครับฟึบ หลังจากนั้นนะครับก็ให้น้องๆทำการเซฟนะครับ กดไปที่ Play Ark นะครับปุ๊บแล้วก็กดตรงนี้เลย Data ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้น้องๆเลือกเซฟเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ก็แล้วแต่น้องๆเลยนะครับ ว่าน้องๆจะเลือกเซฟช่องไหน พี่การก็จะเซฟเป็นช่อง 1 นะครับ แบบนี้เลย หลังจากนั้นให้น้องๆกดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าเกมตรงนี้เลยครับ เมื่อน้องๆนะครับเข้ามาในเกม ก็ให้น้องๆทำการแลก artifact เลย เพื่อทำการหาอาวุธในช่วงต้นเกม วิธีการแลกก็ให้น้องมองไปที่เสานะครับ แล้วก็แตะไปที่เสาหนึ่งที่ มันก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดไปที่ artifact ของน้องเลย นั่นก็คืออันนี้ เมื่อน้องกดมาแล้วเราให้กดตรงนี้เลยนะครับ ห้ามกดอันนี้เด็ดขาดเลยนะ ให้กดอันนี้เท่านั้นนะครับ ทางขวามือ กดปั๊บ เท่านี้ artifact ก็จะทำการแลกแล้วนะครับน้องๆโอ้ยลิ้นพัน เราก็จะทำการแลก artifact แล้วนะครับ แล้วก็มาดูของที่เราได้ ของที่เราได้นะครับ นี่ไงคือของที่ต้องใช้ต้นเกมแหมครั้งเดียวผ่านเลย ยาคูณ10นะครับ หน้าไม้นี่คือของที่จำเป็นสำหรับช่วงต้นเกมมากๆ น้องจำเป็นจะต้องมาแลกนะครับ อาวุธตรงนี้นะครับ แล้วก็ยาคูณ 10 อันนี้เพื่อไว้จับสัตว์ต้นเกม ส่วนอาวุธเราจะใช้มันในการฟาร์มนะครับ มาดูกันว่า damage ได้เท่าไหร่ นี่นะครับ damage 100 นะครับโอ้โห100 จะบ้าตาย damage 100 โอเค ในกรณีที่น้องได้ damage น้อยแบบนี้นะครับ ก็ให้น้องๆกดไปที่ฟันเฟืองเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม แล้วกดตรงนี้เหมือนเดิมครับ ออกนะครับ เพื่อทำการ re นะครับ แล้วกด Play Ark นะครับ น้องๆปึ๊บ แล้วกดตรงนี้นะครับ Data นี่กดปั๊บ แล้วกด Restore ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อทำการ re นะครับ ในการแลกใหม่อีกครั้ง แล้วกดตรงนี้ครับ ชึบแบบนี้เลย แล้วกดตรงนี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับน้องๆ อันนี้สอนละเอียดเลยนะครับ เผื่อผู้เล่นใหม่ยังไม่รู้เทคนิคนี้นะครับ โอเค เมื่อน้องกลับมาสู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ก่อนที่จะแลก artifact ก็เหมือนเดิมเลยครับ ให้กดแลกจนกว่าน้องจะได้ของที่น้องต้องการนะครับ กดไปที่ artifact กดไปที่ตรงนี้ครับปึ๊บ แล้วก็รอ แลกไปจนกว่าจะได้หน้าไม้ที่ damage แรงๆ และยาคูณ10นะครับ จะต้องได้ 2 อย่างนี้พร้อมกันแบบนี้เลย ได้อีกแล้วเห็นไหมครับ หน้าไม้กับยาคูณ10 มาดูกันว่าแรงไหมรอบนี้แรงกว่าเดิมนะครับ 298 แล้วก็ยาคูณ10 ให้น้องๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้องจะได้หน้าไม้ที่น้องต้องการ และยาคูณ10 เพื่อไว้สำหรับจับสัตว์ อันนี้คือช่วงต้นเกมนะครับ step แรกที่จำเป็นจะต้องทำเพื่อจะต้องเอาหน้าไม้นะครับ ไปทำการล่านะครับไดโนเสาร์เพื่อทำการ up level ให้กับตัวละคร นี่คือเทคนิคที่ 2 นะครับน้องๆ เมื่อได้อุปกรณ์แล้วก็ไปฟาร์มเลเวลครับผม จุดที่พี่การจะแนะนำให้ฟาร์มเลเวลนะครับ ก็คือจุดนี้เลย ซึ่งจะอยู่ใกล้กับจุดที่เรา แลก artifact นะครับน้องๆให้วิ่งมาบริเวณที่ข้างๆตรงนี้แต่แนะนำให้น้องๆทำการ save เกมก่อนทุกครั้งนะครับนี่นะครับน้องมาถึงตรงนี้นะครับบริเวณนี้จะมีงูนะครับเยอะแยะมากมายเลยให้น้องๆนะครับทำยังไงก็ได้ให้ฆ่ามันได้นะครับน้องๆทุกวิถีทางเลยนะครับน้องจะเลือกทำยังไงก็ได้นะจะหาอาวุธนะครับช่วงต้นเกมมาฟาดฟันมันก็ได้อะไรก็ได้นะครับที่ทำให้มันตาย จะเอาแบบ ลากมันให้ไปไดโนเสาร์กัดก็ได้นะครับน้องๆ คือแบบทำยังไงก็ได้นะครับให้มันตายเนาะ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับเพราะว่าในงูพวกนี้มันจะ drop ลูกธนูครับ นี่น้องๆเห็นปะมันจะ drop ลูกธนูนี่เลยแล้วก็ drop อาวุธชุดเกราะต่างๆนะครับให้เรานะ จากศพของมันนะครับน้องๆคืองูนะครับ raptor งูนี่จะเป็นสัตว์ต้นเกมที่ให้อาวุธแล้วก็กระสุนนะครับธนูกับเราเนาะดังนั้นเราจำเป็นจะต้องมาฆ่ามันนะครับนี่คือ step ที่3นะครับในการฟาร์มเลเวลและหาลูกดอกธนู แล้วก็มาดูในส่วน step ที่4นะครับ step ที่4ถ้ากรณีที่น้องได้ลูกธนูแล้วฟาร์มเลเวลได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ มาเข้าขั้นตอนการจับสัตว์ดีกว่าครับน้องๆในส่วนที่น้องจะจับสัตว์นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่การจะทำให้ดูเนาะก็วิธีการจับสัตว์นะครับ เทคนิคนี้บอกเลยว่าน้องๆต้องรู้นะครับแล้วก็ต้องศึกษาให้มากๆเลยนะครับเพราะมันมีส่วนสำคัญมากในการเล่นเกมเนาะ เดี๋ยวมีตัวอะไรให้จับบ้างแถวนี้ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ วิธีการจับสัตว์นะครับน้องๆขั้นแรกนะครับน้องๆจะต้องไปฆ่างูนะครับให้ได้ลูกดอกสีเขียวมาก่อนเนาะเดี๋ยวพี่การใช้ลูกดอกสีแมงกะพรุนแทนนะไอตัวอะไรมากัดพี่การเนี่ยไอแมลง โอเคครับก็ในกรณีที่น้องจะจับสัตว์นะครับเทคนิคการจับสัตว์นะครับถ้าให้พี่การแนะนำให้น้องนะครับทำการนอนก่อนที่จะจับนะครับ ทำไมถึงต้องนอนก่อนจับนะครับน้องๆเพราะว่าการนอนของเรานะครับจะทำให้ค่าหิวของไดโนเสาร์เหลือศูนย์แล้วจะทำให้มันกินอาหารได้เร็วขึ้นอ่ะสมมุติว่าพี่การจะจับเจ้าพาราซอ โอเคเดี๋ยวดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับน้องๆหากน้องไม่ได้นอนแล้วน้องมาจับมันมันก็จะเป็นแบบนี้ค่าหิวตรงนี้นะครับน้องๆค่าหิวตรงนี้นะครับมันจะเต็มหลอดแล้วทำให้การจับไดโนเสาร์ของเรามันโคตรช้าเลยครับน้องๆเดี๋ยวดูนะครับพี่การจะให้ดู ฟึบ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  อันนี้แบบ ใครมากัดตัวละคร ใครมากัดกิฟฟินอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย โอเค อ่ะอัดแล้วโอเค นึกว่าลืมบันทึกหน้าจอโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ ก็ในกรณีที่เรานะครับไม่ได้นอนก่อนจับ ค่าหิวมันจะไม่ลงนะครับแล้วไดโนเสาร์มันจะกินช้าแบบนี้เลย ดูนะครับน้องๆดูดิมันกินช้ามากนะครับเห็นปะหลอดขาวๆมันจะเด้งช้ามากครับเพราะว่าไดโนเสาร์มันอิ่มไงมันเลยไม่ค่อยอยากจะกินอาหารนะครับทำให้เราจับมันได้ช้าแต่ถ้าเรานอนก่อนโอเคปะเดี๋ยวพี่การจะไปนอนนะครับแล้วก็มาจับใหม่ พี่แนะนำให้นอนนะครับการนอนก็ถ้าเป็นนอนกลางวัน ให้น้องๆนะครับทำการสร้างกระต๊อบแบบนี้มานะถ้าจะนอนกลางวันจำเป็นจะต้องสร้างกระต๊อบก่อนนะครับเพราะว่าการนอนกลางวัน จะทำให้เราน่ะ โดนแสงนะครับทำให้เรานอนไม่หลับนั่นเองเมื่อเราโดนแสงเราจะนอนไม่หลับนะครับดังนั้นการที่จะนอนกลางวันจำเป็นต้องสร้างกระต๊อบแล้วก็วางกระต๊อบในเตียงนะครับแล้วก็ทำการกดนอนตามปกติเลย เหตุผลที่ให้นอนนะครับ การนอนจะส่งผลดีนะครับต่อเรามากๆในกรณีที่เราจะจับสัตว์เนื่องจากว่าสัตว์ที่อยู่รอบๆเรานะครับบริเวณที่เรามองเห็นนะครับในจุดที่เรานอนมันจะทำนะครับค่าหิวให้สัตว์ตัวนั้นเหลือศูนย์นะครับ พี่ว่าเกิดปัญหาอีกแก โอ้โหว่าแล้วไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย คือเดี๋ยวจะกายนี่ก่อนวุ่นวาย โอ้โหเดี๋ยวจะกายนี่ก่อนน้อง แล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคนะครับ กรณีที่เราจะโจมตีสัตว์นะครับพี่แนะนำให้น้องๆถ้าอยากทำ damage แรงๆแต่ก็ต้องระวังด้วยนะให้น้องๆกดโจมตีแล้วกดกล้องนะครับกล้องอันนี้เลยนะครับกล้องในมือนี่กล้องอันนี้เลย ให้มือถือกล้องไว้นะครับตอนที่เราขี่สัตว์นะครับเวลาที่เราโจมตีให้กดกล้องนะครับไปที่สัตว์ตัวนั้นด้วยแบบนี้เลย นี่นะครับจะทำให้ damage ของเราโคตรแรงเลย damage จากธรรมดาก็จะกลายเป็น damage คูณ 10 กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆอันนี้คือเทคนิคการโจมตีแบบรุนแรงนะครับน้องๆก็มาเข้าสู่วิธีการจับสัตว์ต่อนะฮะ โอเคนี่นะครับมาดูกัน มาดูในส่วน กรณีที่เรานอนก่อนจับเห็นปะน้องเห็นอะไรตรงนี้ไหมครับค่าหิวเหลือศูนย์เลยอันนี้คือในกรณีที่เรานอนก่อนจับนะครับน้องๆเหตุผลที่นอนก่อนจับอย่างที่แจ้งเอาไว้ครับการที่เรานอนก่อนจับจะทำให้ไดโนเสาร์มันมีอาการหิวแบบรุนแรง แล้วถ้าเรายัดนะครับผลไม้ให้กับมันบอกเลยว่ามันจะกินแบบโคตรโคตรละของความเร็วเลยครับน้องๆมาดูกันนะ5 อันนี้มันจะกินแบบจุดจ๊าดเลยนะครับปึ๊บ ดูปึ๋ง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  <laughs> มันกินเร็วมากนะครับถ้าน้องใส่ยาคูณ10มันก็จะตื่นเร็วมากเห็นปะค่าหิวมันจะเร็วคือใส่อะไรไปให้มันมันก็จะกินในทันทีทันใดเลยนะครับเนื่องจากว่ามันหิวมากเทคนิคนี้จะทำให้เราจับไดโนเสาร์ได้โคตรเร็วเลยนะครับน้องๆบอกเลยว่าโคตรดีเห็นปะดีจัดจัดดีจริงๆบอกเลยว่าดีโคตรๆเอาละแล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับน้องๆน้องๆสามารถรีหา status จากไดโนเสาร์ตัวที่เราจับได้เช่นกันมาดูกันว่ารียังไงนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่เป่าให้เจ้ากริฟฟินลงก่อน เอาละมาดูขั้นตอนการรีไดโนเสาร์กันดีกว่าครับน้องๆเดี๋ยวพี่เอายาคูณ10ก่อนอะสมมติว่าน้องจะจับเจ้าพาราซอร์ตัวนี้นะครับแต่อยากได้ damage แรงๆก็ให้น้องนะครับทำการเอายาคูณ10ใส่ให้มันเลยปึ๊บแบบนี้เลยนะครับกดให้เขากิน แล้วก็ หาเบอร์รี่มานะครับแต่พี่การขี้เกียจไปหาเดี๋ยวพี่การซื้อจากแต้มโต๊ะเอาละกันโอเคนี่นะครับ สัก 40 50 อันก็น่าจะเอาอยู่โอเคก็ในกรณีที่น้องนะครับจะจับสัตว์ทำ damage แรงๆนะครับก็ให้น้องๆนะครับกดไปที่กระเป๋ากดไปที่ฟันเฟืองแล้วกดออกเกมเหมือนตอนที่เราจะแลก artifact เลยนะครับให้น้องๆทำการ save เกมนะครับไว้ในช่องที่ไม่ใช่ช่องหลักของเรานะครับหลังจากนั้นให้กดเข้าเกมตามปกติเลย เมื่อกด save เกมเรียบร้อยเข้ามาในเกมนะครับก็ให้น้องๆนะครับทำการ ยัดอาหารให้กับไดโนเสาร์เลย แบบนี้ เปิดกระเป๋าเอาผลไม้ใส่ไป แล้วก็มาดูกันนะครับว่า damage ในการจับรอบแรกของเราเห็นปะมันกินโคตรเร็วเลยน้องๆเห็นไหมคือกินเร็วมากต่างจากที่เราไม่ได้นอนมากๆเลยนี่เมื่อจับได้แล้วนะครับให้น้องๆสังเกตไปที่ damage นะครับเพราะไดโนเสาร์ส่วนใหญ่เราจะเน้น damage เป็นหลักเนาะก็ให้สังเกตไปที่ damage เลยตอนนี้พี่ได้414นะครับเราสามารถรีนะครับหา status ที่แตกต่างจากนี้ได้นะครับจะเอาให้มากกว่านี้ก็ได้น้อยกว่านี้ก็ได้แล้วแต่น้องๆเลยให้กดไปที่ฟันเฟืองแล้วกดออกเกมเหมือนตอนรี artifact เลยนะครับน้องๆหลังจากนั้นก็ให้กดไปที่ Play Ark กด Data นะครับแล้วกด Restore ตรงนี้เลยนะครับน้องๆแล้วกดตรงนี้เลยชึบเท่านี้นะครับแล้วกดตรงนี้ เพื่อจะกลับไปที่การเข้าเกมอีกครั้งเมื่อกดเข้าเกมมานะครับน้องๆเราก็ใส่อาหารให้เขาใหม่อีกครั้งนะครับ รีหาจนกว่าน้องๆอุ้ยขออภัยเกมดิ้ง <laughs> รีจนกว่าน้องๆนะครับจะได้ damage ที่น้องๆต้องการนะครับวิธีนี้นะครับจะทำให้เราได้ไดโนเสาร์ที่มี status ที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วแต่น้องๆจะ รีหาเลยนะครับจะเอามากแค่ไหนก็แล้วแต่น้องๆเลยนะครับมีโอกาสได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับเลเวลไดโนเสาร์ด้วยนะยิ่งเลเวลมากก็จะทำให้เรารีหา status มากๆได้เช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับเลเวลด้วยเนาะเมื่อกี้414มาดูรอบนี้ว่าได้เท่าไหร่นะครับสำหรับ damage ตรงนี้เลย ลองดูกัน ชึบเห็นไหมครับรอบนี้ได้เยอะกว่าเดิมมันสุ่มนะครับก็ย้ำว่ามันเป็นการสุ่มนะครับเห็นปะได้แบบ damage 421 เลยนะครับน้องๆสมมุติว่าน้องจับสัตว์เรียบร้อยแล้วนะครับจับสัตว์เรียบร้อยทำอะไรเรียบร้อยแล้วฟาร์มเลเวลเรียบร้อยนะครับจากเลเวลของน้องน้อยๆก็คงจะฟาร์มได้เยอะแล้วหลังจากนั้นนะครับมาเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปมารับอาวุธครับผมสำหรับการรับอาวุธนะครับก็เหมือนกันเลยนะฮะทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับก็ให้น้องๆรับ quest มาตามปกติเลยนะครับน้องๆ quest ไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่น้องๆเลยนะรับ quest เสร็จแล้วนะครับก็ให้น้องๆทำการ ไปฆ่าหรือว่าสังหารไดโนเสาร์ตัวนั้นๆนะครับอย่างเช่นดาบ นะครับดาบอย่างเช่น quest ดาบนะครับก็ให้น้องๆนะครับทำการรับ quest มาเลยพี่การมี quest ดาบไหมเดี๋ยวดูก่อน quest ดาบนะครับ เหมือนจะไม่มีนะครับ quest ดาบโอเค ทำไมมันถึงไม่มีวะ <laughs> ไม่มีโอเคครับสมมุติว่าน้องจะรับ quest ดาบนะครับดาบอ่ะจะต้องไปฆ่าเจ้า Terror Bird นะครับก็ให้น้องๆนะครับ กดไปที่กระเป๋ารับ quest ดาบแล้วก็ไปให้ไปฆ่า Terror Bird 3ตัวแล้วก็หลังจากที่น้องๆนะครับฆ่าไปถึงตัวที่2และก่อนที่น้องจะฆ่าตัวที่3ก็ให้น้องๆนะครับทำการ save เกมแล้วค่อยฆ่าตัวที่3นะครับการฆ่าตัวที่3นะครับจะทำให้น้องมีโอกาสนะครับรี status ของดาบได้เช่นเดียวกันครับน้องๆวิธีนี้นะครับก็จะเป็นเทคนิคการรี status ให้กับไดโนเสาร์ต่างๆของน้องๆได้นะครับภายในเกมเนาะแล้วก็รีหาอาวุธต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับน้องๆอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเบื้องต้นนะครับที่เราจะมาแนะนำให้กับน้องๆได้ทราบกันเนาะสำหรับมือใหม่นะครับที่เข้ามาเล่นเกม ARK นะครับ ย้ำอีกทีนะครับขั้นตอนที่1นะครับหรือว่าเคล็ดลับที่1คือการลงถ้ำนะครับทุกถ้ำเลยโดยที่ไม่ให้มีไดโนเสาร์ก็คือการกดไทที่ save นะครับส่วนเทคนิคที่2นะครับก็คือการแลกนะครับ หน้าไม้หรือว่าอาวุธต่างๆนะครับจาก artifact นะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะเราสามารถเอา artifact มาแลกนะครับที่เสาแต่ก่อนจะแลกให้น้องๆทำการ save เพื่อหาอาวุธหรือว่าอุปกรณ์ที่น้องต้องการได้จาก artifact ก่อนนะครับน้องๆเมื่อ save แล้วแล้วก็แลกแล้วได้ของที่น้องๆต้องการแค่นี้นะครับน้องๆก็จะสามารถเอาของชิ้นนั้นไปเพิ่มความสามารถให้กับตัวเองได้แล้วนะครับแล้วก็ขั้นตอนการจับสัตว์นะครับคือขั้นตอนที่3ก็ย้ำอีกทีนะครับให้น้องๆทำการ save ให้น้องทำการนอนนะครับก่อนจะจับสัตว์ตัวนั้นๆในบริเวณที่มองเห็นเขานะครับเมื่อน้องทำการนอนนะครับก็จะทำให้ค่าหิวของเขาเหลือศูนย์จะทำให้น้องนะครับสามารถจับไดโนเสาร์ตัวนั้นๆได้แบบง่ายดายกันเลยทีเดียวโดยไม่ต้องรอนานนะครับน้องก็จะสามารถจับมันได้แบบรวดเร็วทันใจเลยนะครับน้องๆก็นี่นะครับเป็นเทคนิคเบื้องต้นนะครับแล้วก็เทคนิคที่4การรีหาอาวุธนะครับก็อย่างที่พี่การบอกนะครับการรีหาอาวุธต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น quest หรืออานสัตว์นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ภายในเกมนี้ที่เป็นรางวัลในกรณีที่น้องจะฆ่านะครับสิ่งที่ quest ให้เราทำสิ่งสุดท้ายหรือว่าตัวสุดท้ายหรือว่าสิ่งสุดท้ายนะครับให้น้องๆทำการ save ทุกครั้งเพื่อทำการรีหา สิ่งสำคัญเหล่านั้นนะครับน้องๆอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่พี่การจะมาแนะนำมือใหม่สำหรับวันนี้นะครับคนที่จะมาเล่นเกม Ark Mobile ที่ควรรู้นะครับเทคนิคเหล่านี้นะครับจะทำให้เราสามารถเล่นเกม ARK ได้ง่ายขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้เราทำอะไรได้แบบคล่องแคล่วว่องไวขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องรอให้เสียเวลานะครับก็วันนี้ก็จะมาแบ่งปันเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้กับมือใหม่นะครับเผื่อคนไหนยังไม่รู้ก็อยากจะแนะนำแบบนี้แหละให้น้องๆได้รู้กันนะครับแล้วก็น้องๆท่านใดและท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีเทคนิคเพิ่มเติมอยากจะแชร์ความ สามารถเทคนิคดีๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับใต้คลิปพี่การจะอ่านนะครับแล้วก็เอาเทคนิคของน้องๆทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆท่านมาแบ่งกันให้กับน้องๆมือใหม่ที่เข้ามาเล่นเกม ARK ได้รู้นะครับหรือว่าคนไหนเล่นมานานแต่ยังไม่รู้ก็จะได้มารู้ไปพร้อมๆกันเลยเนาะสำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆก่อนจะจากกันไปก็อยากจะให้น้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่การด้วยนะครับสำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วมาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับปิ้วรักนะครับน้องรักของพี่ แล้วเจอกัน วู้